ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารหอประชุมเมืองไทยประกันชีวิต ถนนรัชดาภิเษก เขตห้วยขวาง กรุงเทพ นายนครวีรประวัติ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคม จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ครบรอบ 84 ปี โดยมีคณะกรรมการและสมาชิกร่วมเข้าประชุม 65 ท่าน พร้อมมอบรางวัลเกียรติยศคนหนังสือพิมพ์ รางวัลพาดหัวข่าว รางวัลองค์กรและบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวิชาชีพสื่อมวลชน การศึกษาและสังคม โดยได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลในครั้งนี้
การถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีรวมทั้ง นายกนะคะสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับณโอกาสนี้เรียนเชิญคุณมานิตสุขสมจิตนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับและเป็นผู้รับรางวัลเมื่อปีที่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ได้ขึ้นมา
วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องประชุมมูลนิธิศุลการักษ์ กรมศุลกากร เขตคลองเตย กรุงเทพ นายยุทธนาหยิมการุณ หรือบิ๊กหยิม ประธานมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อน พร้อมคณะกรรมการ ร่วมให้การต้อนรับ ดร.ศิริการ อ้นสนกราน ประธานบริหารกองประกวด Miss Earth Thailand โดยมีนายสมาอ้นสนกรานผู้อำนวยการบริหารพัฒนาตัวแทนบริษัทมหาชนจำกัดอาคเนย์ประกันชีวิต นายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยและคณะ เข้าร่วมประชุมปรึกษาเรื่องการจัดประกวด Miss Earth Thailand โดยจะเปิดแถลงข่าวในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา ณ โรงแรม เอ็นซิริ รีสอร์ทแอนด์โฮเทล ถนนลำลูกกา ซอย 71 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 คณะกรรมการสมาคมชาวอีสาน โดยพลอากาศตรีณัฐอาจ ถวิลหวัง นำคณะกรรมการเดินทางไปยังวัดพระธาตุพนม เพื่อนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์เวียนรอบองค์พระธาตุพนมเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อเตรียมพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ จัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐี วันที่ 7 เดือน 7 กรกฎาคม 2568 เวลา 17:17 น.ณ พุทธมณฑลวัดพระธาตุพนม เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องชุมชน องค์กร อำเภอและจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนายสมศักดิ์สาโดด วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด มีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 08359994